เอาครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผม 4-Arms และเราพามาอยู่ในค่ายของ Gcwin99 มาครับผม เริ่มเข้าสู่ในตัวเกมกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาเลือกเบรกกันก่อนนะครับผมมา เอา60 วันนี้ Let's go บอเปิดหัวมาดอกแรกสวยงาม 72 บาทได้อยู่ ถือว่าได้กำไรนิดๆหน่อยๆ66 ดอกนี้ได้มาอีก 6ครับผม โบไหมโอ้โห scatter มา2ตัวเฮ้ยแถวนี้หมุนคู่เลยเหรอหมุนคู่ scatter เขาก็ต้องเข้าคู่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่อุ้ยเสียดายจริงไม่เข้าเฉย ไม่เข้าเฉยแถวสุดท้ายยะอุ้ยไม่เลยได้อยู่ดีนะแตะเบรกทันเมื่อกี้เนี่ย เบรกหัวทิ่มหัวตามหัวทิ่มหัวตามเปิดหัวมาสวยดอกนี้สวยๆเลยสวยๆเลยโอ้โห144ได้อีกคูณ2ต่างหาก เฮ้ยโอ้ยแถวที่เอ้ยหมุนครั้งที่3ไม่โดนมาโดนครั้งที่4คูณ2มาเข้าไปไหลไหมโอ้โหไม่ไหลว่ะ ได้1,400เฮ้ยหวานเจี๊ยบครับผมดอกนี้ อ้าวรุยกันต่อเลย5ที ไปคูณ3อะไรมาดอกนี้เอาเรียงดีๆเรียงดีๆอุ้ยเอเข้าได้อยู่ ผัดไทยผัดไทยประตูผีไม่โดนว่ะ ผัดไทยไม่มาแถวแรกเนาะน่าเสียดายจริงเอ้ยถั่วเหลืองกลายเป็นถั่วเขียวไปแล้ว กลายเป็นถั่วเขียวอีกสักหน่อยเป็นปุ๋ย ดอกนี้คูณ6มีอะไรไหมต่อคอมโบหน่อยเร็วเจเข้ามาคูณ7แถวแรกสวยๆแบบนี้แจ่มมาก ขอคอยมานานหน่อยอะไรต่อไปเอ้ยคูณ9มี10ไหมไหวเข้า2แถวไม่น่ารอดครับผมดอกนี้คูณ10โอ้โหคูณ10แตกมาดิเอากันต่อ อะไรรั่วดอกนี้อะไรรั่วโอ้โห2,500ครับผม หวานเจี๊ยบ เรียกยิ้มมาดอกนี้โอ้โหดอกหนักเลยดักเลยทีเดียวรู้เรื่องเลยโอ้โหดังมันพูดแตกดังมันพูดแตกเบอร์บัมซัมเบ เบอร์บัมซัมเบ โอ้ย ตัวคุณมันเยอะอะเนาะตัวคุณมันเยอะอะเนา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 ะ10หมุนครับผม10หมุนเอาดูกันเลยโอ้โห7,550โหล จัดไป let's go สุดยอดไปเลยอ้าวก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ GC Win 99เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปได้ครับผม bye bye